เมื่อได้กลืนกินผู้แพ้อย่างคุณ ตัวผมก็จะสมบูรณ์แบบ Dark Luminize Incomplete Puzzle
โอเคครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายแล้วก็มนุษย์ต่างดาวชาว Buddyfight ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโฟกีโฟกีคนเดิมและวันนี้ผมกลับมาแล้วกับรายการใหม่คือจัด deck ตามงบนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ deck Legend World งบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอ่ะเรามาดูกันว่าในงบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเนี่ยเราจัดยังไงได้บ้างนะอ่ะก็แน่นอนแหละ flag Legend World เป็น deck ของน้องคิริเนาะไอ้ deck นี้ก็เป็น deck อวยผมนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีของเสริมอะไรเพราะว่ามันเสริมไปต่อไม่ได้ไม่รู้ทำไมอ่ะเนาะอืมแล้วก็เป็นนี่ buddy เป็น Ice Blade Joker แหมอยากให้มีกรอบทองมากๆเลยนะครับ <laughs> ทำไมทำไมไทยถึงไม่ทำอ่ะแบบว่าทำ art ขึ้นมาเองเลยอ่ะทำไมแบบว่าต้องไปทำตามยุ่นเลยผมไม่เข้าใจอ่ะอยากให้ทำแบบ art ของตัวเองบ้างอ่ะเนาะแบบใส่กรอบทองอย่างเงี้ยเออเอาการ์ดเก่ามาใส่กรอบทองเนี่ยผมสนใจมากเลยนะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ มา มาดูที่ deck pro ไม่ใช่ deck profile อันนี้ deck จัด deck ตามงบประมาณเนาะ อ่า flag อ่าพูดถึงไปแล้วต่อมา มันพูดถึง buddy กันเลย buddy ใส่สี่ใบครับผมกับ Ice Blade Joker อ่า ตัวนี้ค่า cost คือจ่ายสาม gauge แล้วลงมา เอามาลงมา ค่า cost แพงมากแค่ใส่ศูนย์ <laughs> แต่ว่ามันมีข้อดีคือ เมื่อมันถูกทิ้งจากมือ เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ call มันจากช่อง drop ได้ เมื่อมันถูกทิ้งจากมือเนาะ มันจะไป combo กับ อ่ามหาเวท ซึ่งผมจะบอกที่การเล่น deck นี้อีกทีเนาะ มันเป็น deck ที่มีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันทำไม่ยากมาก ถ้ามีดวงนิดหน่อยก็เล่นได้เลยเนาะ ก็เล่นชนะ deck ได้หลาย deck เลยนะ ผมบอกก่อน รับประกันมาแล้วเพราะว่าผมเล่นมาแล้ว เก่งมากๆ ต่อมาเป็นหมาป่าเฟนริว ตัวนี้ใบเก่าแต่อยู่ในกล่องห้าสิบเก้าบาท อ่ะ ตามงบที่ผมบอกเลยเนาะ อันนี้ห้าสิบเก้าบาท ไอ้ส่วนใหญ่จะอยู่ในกล่องห้าสิบเก้าบาท อันนี้ใส่สี่ใบเลยหมาป่าเฟนริว ค่า cost คือจ่ายห้า gauge เนาะ แต่ว่าถ้ามันไปอยู่ใน soul ของเวทเซตก็คือเวทไกเนีย มันเมื่อเวทไกเนียมันถูกทำลายใช่ไหมอ่า จะไม่ต้อง call มันลงมาได้โดยไม่ต้องจ่าย cost เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปบอกที่การเล่นกับเวทเซตอีกที โอเค ใส่ไปสี่ใบ ก็ที่มันต้องใส่สี่ใบคือถ้าขึ้นมือมาก็เอาไปชาร์จ gauge ก็ได้ หรือว่าจะรอเดี๋ยวมันจะมีเวท combo อีกเนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ที่ต้องใส่อยู่แล้วกับวาคิวาคิลี่ผู้อย่างรู้เนาะ อ่ะ ตัวนี้บอกว่า อ่า มหาเวททุกใบที่เราไล่อะจะไม่ถูกยกเลิก อ่ะ เก่งมากตัวนี้ เพราะว่ามันเล่นกับมหาเวทเนาะ แล้วก็อ่ามี skill ที่บอกว่าเมื่อการ์ดเนี้ยถูกทิ้งจากมือ เราจะสามารถชาร์จแล้วก็จั่วใหม่ได้เนาะ อ่ะ เก่งมากใส่มาสามใบเลย ต่อมาเป็น อ่า ไม้ยูนิคอร์น ตัวนี้ใส่สามใบ อันนี้เป็นใบชาร์จ gauge ของ Legend เนาะ อ่า ถ้าสมมุติว่ามีใบชาร์จ gauge ที่ดีกว่านี้ก็อาจจะตัดตัวนี้ไปเลย แล้วก็ใส่ชาร์จ gauge ใบอื่นสามใบ เนาะ ก็อันนี้มันชาร์จสูงสุดสอง gauge ไง จริงๆอ่ะผมอยากให้ชาร์จได้สูงสุดสาม gauge มาก เพราะว่า อ่า deck ในการไล่มันค่อนข้างที่จะกิน gauge เยอะ แล้วบางอย่างมันใช้ gauge เยอะไง อ่ะ แต่ว่าสอง gauge นะก็พอประมาณแล้ว ก็ใส่มาสามตัว อ่ะ หรือใส่สีก็ได้แล้วแต่คุณอาจจะไปตัดข้างหน้าของไอเบดโจ๊กเกอร์ก็ได้ เพราะว่าไอเบดโจ๊กเกอร์ไม่ได้จำเป็นต้องใส่สีเนาะ แต่ว่าอ่าผมจัด deck ตามงบประมาณเนาะก็ใส่ ก็ทำตามที่พอหาได้อ่ะ ต่อมาเป็น ฮาร์เรสเวล อ่ะ ตัวนี้ skill เอาไว้ combo กับตัวก่อนๆที่ผมบอกเลยก็คืออ่าเมื่อมันเข้าสู่สนามเนาะทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งใบอ่าเราอาจจะทิ้งทางด้านของวาคิลี่เพื่อได้ชาร์จจั่วแล้วก็จะได้จั่วสองใบเลยลงตัวนี้มาอ่ะเนาะก็ใส่ไปสี่ใบอ่ะเอามา combo ได้เอามาเปลี่ยนมืออะไรเงี้ยเพราะว่าใน deck deck ของแร็กนาร็อกเนี่ยต้องเปลี่ยนปืนถ้ามือเกลือๆต้องรีบเปลี่ยนมือค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่า อ่าแร็กนาร็อกมันเงื่อนไขในการใช้มือคือเยอะมาก อ่ะตัวนี้ก็ key deck สำคัญเหมือนกันคือโลกิอ่ะโลกิใส่สี่ใบเลยถ้าใส่สิบใบเนี่ยจะบอกว่าต้องใส่สิบใบ <laughs> คือแบบว่ามันต้องมันมันเป็นตัวจำเป็นใน deck มากคืออ่าเมื่อมันเข้าสู่สนามเนาะเลือกการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบอ่าถอด soul ของการ์ดนั้นทั้งหมดเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกที่ combo อีกที ใส่ไปสี่ใบโอเคครับผม โอเค monster หมดละต่อมามาทางด้านของอาวุธก่อน นี่ Rune Staff อันนี้ต้องใส่เลย หรือจะอาจจะลดทอนของ Rune Staff ทิ้งไปเลยก็ได้แล้วอาจจะไปใส่ชาร์จ gauge ใบอื่นหรือว่า อ่าใส่มอนใบอื่นที่มันสามารถจั่วได้เนาะอ่าแต่ว่า Rune Staff เนี่ยมันมีข้อดีคือถ้าเราไล่มหาเวทเราไม่จำเป็นต้องจ่าย อ่าค่า cost ก็คือไม่ไม่ไม่ใช่ค่า cost ดิไม่จำเป็นต้องจ่ายพลังชีวิตอะที่อยู่ในค่า cost อะสมมติว่ามันจ่ายสาม gauge สองเลือดอย่างเงี้ยเราก็จ่ายแค่สาม gauge เราไม่ต้องจ่ายเลือดเนาะแล้วก็มี skill อย่างคือ rest ตัวมันเพื่อเพื่อชาร์จ gauge gauge หนึ่ง gauge อ่ะก็ใส่มาสี่ใบก็นี้เต็กตามงบอะเนาะก็ อ่า skill มันไม่ได้เก่งมากหรอกแต่ว่ามันตามงบอะผมก็ <laughs> ก็ใส่ประมาณนี้แหละ อ่ะต่อเป็นแหวน ตัวนี้เป็นใบยกเลิกการโจมตีเนาะอ่ะใส่มาสองใบหรือใส่สี่เลยก็ดีแต่ว่าอันเนี้ยผมมีอยู่สองเพราะว่ามันจัดได้ตามงบอะ มัน มันใบละสิบบาทอะในในเวลเนาะก็เนาะตามงบก็เออได้แค่นั้นมันได้อยู่สองใบอะนะก็ไม่เป็นไรอ่าเอาไว้ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งได้พลังชีวิตหนึ่งเนาะอ่ะใส่มาสองใบ ต่อมาเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ยกเลิกการโจมตีเนาะใส่มาสี่ใบเลย นี่ อ่ะฮะ ก็ถ้าเกิดว่ามีใบเนี้ยถ้ามีนะก็ใส่ยาสีแล้วลดของจอกศักดิ์สิทธิ์ลงสองก็ได้ เพราะว่าใบหน้ามันต้องเอามาเปลี่ยนมือไงเพราะทางด้านของแร็กนาร็อกเนี่ยมันต้องเปลี่ยนมือบ่อยๆถ้าคนดูไม่ดีนะอ่ะ โอเคใบป้องกันก็มีอยู่หกใบเนาะประมาณนี้ อันนี้เป็น deck สมดุลห้าสิบใบนะที่ผมจัดเพราะว่ามันจะได้เล่นได้เนาะไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมทำปั่นๆนะแบบว่าจัดอ่าเรือรบแปดสิบใบอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่นะอย่างนั้นไม่ใช่อ่ะ ต่อมาเป็น แตรใส่ไปสี่ใบอ่าใบนี้ดีมากถ้าคุณเป็นเด็กประถมใบน่าจะดีมากเพราะว่าค่า cost ของมันคือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็อ่าค้นหามหาเวท อ่าฟิมบูวินเทอร์ หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ถ้าเราเป็นนักเรียนชั้นประถม ทำไมต้องเป็นนักเรียนชั้นประถมวะทำไมวะไม่เข้าใจหา มหาเวทแล็กนาล็อกขึ้นมืออีกหนึ่งใบครับผม ใส่ไปสี่ใบถ้าคนที่เป็นเด็กประถมเนี่ยจะชอบใบนี้มากเพราะว่ามันหาได้สองใบเลยไงเราไม่ต้องมานั่งขุดแล็กนาล็อกอีก ต่อมานี่เลยเวท combo มหาเวท อ่าฟิมบูวินเทอร์ ก็ไอที่บอกไปเมื่อ อันที่แล้วเนาะที่มันเอาไว้ค้นหาอ่าก็เอาไว้ค้นหาไปนี่แหละอันนี้เป็นการ์ดเซตที่จะมา combo กับการ์ดแล็กนาล็อกอีกที่ก็คือมันบอกว่าเซตไว้ในสนามเอาสองใบบนสุดเข้าสู่ soul ของมันเมื่อเริ่ม turn ของเราอ่ะเมื่อเริ่ม turn นะ เมื่อเข้าสู่ turn ของเราเราเอาการ์ดหนึ่งใบจาก soul ของเวทเซตน่ะ ลง drop อ่าทุก turn เนาะแล้วก็อ่าอีก skill หนึ่งคือบอกว่าถ้าส่งการ์ดนี้เหลือศูนย์เราได้จั่วหนึ่งใบ ก็เอามา combo กับแล็กนาล็อกอีกทีต่อมาก็ใส่สี่ใบนะอ่ะต่อมาเป็นแล็กนาล็อกเลย มหาเวทแล็กนาล็อกอันนี้เป็นทีเด็ดของเราเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะผมใส่ไปสี่ใบไม่ใช่หรอเฮ้ยหายไปไหนใบหนึ่งอ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเคมหาเวทวินอ่าไม่ใช่วินมูเป็นมหาเวทแล็กนาล็อกอันนี้ใส่สี่ใบเป็นทีเด็ดของ deck นี้จริงๆ deck ทุก deck ต้องกราบให้กับ deck นี้เลยเอ้ยไม่ใช่ต้องกราบให้กับการ์ดใบนี้เลยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัดเวทหรือแบบไม่มีอ่ามอนที่ยกเลิกอ่า skill ไม่ถูกยกเลิกอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย <laughs> โคตรน่าเกลียดคือ อ่า อ่ะเดี๋ยวบอกค่า cost ก่อนแล้วกันคือเรามีมหาเวทฟิมบูวินเทอร์ในสนามที่ไม่มี soul อยู่เราจะสามารถไล่การ์ดนี้ได้ค่า cost ของมันคือจ่ายสาม gauge และพลังชีวิตสองหน่วยโอ้ค่า cost นี่แบบอลังการมาก skill ของมันคือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายทุกฝ่ายนั่นแหละทิ้งมือทุกใบทิ้งมืออ่ะสมมุติว่าคุณมีมือสิบสองใบก็ทิ้งทิ้งหมดเลยโคตรน่าเกลียดเอาไว้เนี่ยทิ้งมือทุกใบแล้วก็ยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบบนสนามอ่า monster นะแค่ monster นะไม่ใช่การ์ดทุกใบนะ monster เท่านั้นแล้วก็ทำลายการ์ดอันนี้คือทำลายการ์ดทุกใบนะอ่าทำลายการ์ดทุกใบบนสนามของ เราและคู่แข่งอ่า ดีมากเลยใส่สี่ใบก็เอามาไว้เล่นเกรียนๆได้เนาะว่าดึงนะคือแบบมันน่าเกลียดมากอะคือแบบ ถ้ามือดีอะแค่แค่แบบว่าเริ่ม turn เราอะ turn ไหนก็ได้อะแค่ turn เดียวเราสามารถติดตั้งเวทเซตได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกที่ combo ที่ ต่อมาเป็น ใบช่วยแล็กนาล็อกของเราก็คือ อ่า <laughs> ใบนี้คือเกรียนมากๆ อ่า เราไล่ได้เมื่อคู่แข่งทำการโจมตีไปหนึ่งครั้งแล้วเนาะ อ่า ใช่ไหมใน turn ของคู่แข่ง อ่ะ ในในการ อ่า ในการโจมตีครั้งแรกของคู่แข่ง เราจะสามารถไล่การนี้ได้ คือจ่ายสอง gauge พลังชีวิตสองหน่วย ยกเลิก อ่า จบ turn นั้นเลยใช่ไหม อ่าใช่ จบ Attack Phase นั้น คือแบบมันเกรียนมากเว้ย จริงๆอ่ะต้องใส่สี่แต่ว่างบประมาณมีแค่นี้เลยใส่สอง โอเค ใส่ไปสองใบ ต่อมา อ่ะ มาถึงทีเด็ดของไม้เด็ดอีกทีหนึ่งก็คือ ไกลเนียสี่ใบ อ่ะ เวทนี้เอามา combo กับน้องเฟนริวของเราเนาะ ก็คือใบนี้ อ่ะ สี่ใบเนี่ยห้าใส่อย่างละสี่เลย เอาไว้ชาร์จก็ได้ คือแบบว่าเราไม่ได้ใช้เราก็ชาร์จทิ้งไปเลย อ่ะ แต่ว่าเวทเนี่ยต้องมีบนมือ อ่ะ คือเราเซตแล้วเราเอาหมาป่าเฟนริวเนี่ย อ่า monster size สามนั่นแหละ จากใน drop เข้าสู่ soul ของมัน อ่า เมื่อมันถูกทำลาย call monster อ่ะจากใน soul ของมันอ่ะ โดยไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็ไอตัวเนี้ยบอกว่า อ่าไอเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่า monster อ่ะ อ่า call มาแล้วใช่ไหม เราจะไม่สามารถใช้ monster ตัวนั้นโจมตีได้ แต่ตัวของหมาป่าเฟนริวมันบอกว่า อ่า ความสำ อ่า มันจะยังโจมตีได้ ใช่ ถ้ามันออกมาจากส่งไกเนีย ก็ดีมากใส่อย่างละสี่เนาะ อ่า deck ห้าสิบใบ โอ้โห ไม่อยากเชื่อว่าคุณโฟกิจะจัด deck ห้าสิบใบกับเขาเป็นด้วยนะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอก trick combo เนาะ อ่ะ อันนี้คือบัดดี้ อ่า ฮึบ เราทำลายคู่แข่งทิ้งมือทุกใบ โจ๊กเกอร์ลงมา อ่า ลงมาเพราะอะไร เพราะว่ามันทิ้งจากบนมือเนาะ มันจะสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อมาลงมาได้ อ่า อันนี้ทำลายหมดเลย อาวุธก็โดนทำลายหมดเลยนะ ไอเนี่ยเมื่อโดนทำลายเฟนริวมันก็จะลงมา อ่ะ combo ก็ประมาณนี้ไม่ได้ยากมาก แต่ว่ากินไปห้านาทีเลย ก็เมื่อกี้โมแต่นึกกันเนาะ มันไม่ได้แบบว่าสับการ์ดเนาะ ผมต้องการการ์ดที่ต้องการเนี่ยก็เลย อ่าทำแบบนี้เอา อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจอการ์ดที่ต้องการ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็ turn นึงก็ทำได้แปดคีย์เลย คู่แข่งก็ไม่มีกัดกันด้วย <laughs> ใช่ <laughs> เก่งเก่งมากดินะ ก็นะ โอเคก็ จบไปละกับคลิปนี้เนาะเข้าสู่สาระในวันนี้กันดีกว่าผมจะพูดเลยแล้วกันขอไม่ตัดก็คืออ่าถามว่า deck ของ คิริเนี่ย Legend World เนี่ยมันแพ้ deck อะไรมั่ง ไอ้ deck ร้อยห้าสิบเก้าบาทของเราเนี่ย Ragnarok แพ้ทุก deck ครับ <laughs> แพ้ทุก deck ถ้าเกิดว่า deck นั้นมีการแก้ทางแบบเต็มรูปแบบมีแบบว่าพวกทำลาย item ยิง gauge เราเพราะว่ามันใช้ gauge เยอะมากมีการแบบว่าอ่า one turn kill แล้วได้ก่อนอะไรประมาณนั้นหรือว่ามีการยื้อเกมได้แบบ อ่า Chaos อย่างเงี้ยไอ้ deck นี้จะแพ้เพราะว่า Chaos มันบอกว่า monster size สามสิบขึ้นไปจะไม่ถูกยกเลิกความสามารถเนาะแล้วก็จะมีการเซตของ Chaos อันนึงที่บอกว่าไซส์สามไม่ถูกยกเลิกความสามารถอะไรนี่แหละอ่าอันนั้นอ่ะมันจะ เล่นยาก <laughs> ใช่เพราะว่า Chaos มันลำลำแบบว่ามันลำจั่วลำจั่วอ่าเราสู้ไม่ได้แล้วก็เล่นในพื้นที่ของเราเนาะแล้วก็แพ้ deck ดาบด้วย deck ดาบก็เล่นกับสู้มันไม่ได้เพราะว่ามันบอกว่าทำลายการ์ดทุกใบไงแต่ว่าไอ้ buddy ของเราเนี่ย buddy เลวาทินอ่ะมันไม่ถูกทำลายแล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าเขาไปสวมใส่ทางด้านของ อ่าไอ้ดาบดูเรนดอลอีกอ่ะมันก็ทำลายไม่ได้ไงแต่ว่าประเด็นหลักของ deck นี้คือ เราอ่ะต้องการ เล่นให้เร็วที่สุดก็คืออย่างน้อยสอง turn turn เขา turn เราอย่างเงี้ยเรารีบลงฟิล์มบูเวนเทอร์ถอด soul Ragnarok ลงทำลายทิ้งมือเขาทุกใบอ่ะอย่างเงี้ยเราต้องรีบเล่นใช่เพราะว่าเราจะได้เปรียบถ้าเราเล่นอย่างนี้เนาะอ่ะ ก็จบไปแล้วนะกับคลิปเนี้ยมัน ก็ deck ตามงบนะร้อยห้าเก้าบาทก็ได้ประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมตามงบก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะอ่ะเดี๋ยวผมมาบอกงบประมาณก่อนอ่ะห้าเก้าบาทก็จะมีพวกนี้แล้วก็อันนี้ที่ซื้อแยกอ่าซื้อแยกผมจะบอก มีอันนี้อันนี้ซื้อแยกเนาะ แล้วก็อันเนี้ยจริงๆมันมีสองใบใน deck ผมมาหามาเพิ่มอีกสองใบ ก็เพิ่มงบไปอีกอันนี้ก็ซื้อมาใบละยี่สิบอันนี้ไม่ฟอยเนาะถ้าฟอยใบละสี่สิบเลย แล้วก็อันเนี้ยหาจาก deck อื่น อืมก็ตีไปใบละสิบบาท อืมก็ประมาณเนี้ย อืมร้อยห้าสิบเก้าบาท ใช่ร้อยห้าสิบเก้าบาท ผมตีไปนะร้อยห้าสิบเก้าบาทเพราะว่าการ ใบพวกนี้ตีตีไปอันเนี้ยสองใบก็สี่สิบละอันเนี้ยสองใบก็ อ่ายี่สิบละหกสิบละอันเนี้ยสามใบใบละสิบบาทตีไปก็เก้าสิบละ ก็ประมาณร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่เกินนี้ ถ้าจัดตามผมเนาะหรือว่าอาจจะใส่เพิ่มเพิ่มงบอีกสักร้อยหนึ่งหรือห้าสิบบาทอย่างเงี้ยอาจจะใส่ตัวอื่นได้เพิ่มเนาะอ่ะก็มีละจบแค่นี้แหละ deck อันเนี้ย anti ได้ทุก deck เลยเพราะว่า deck มันเกรียนมากเพราะว่ามันสามารถทำ combo ได้ตั้งแต่ turn แรกเลยใช่เพราะว่า deck มันเก่งมากมันสามารถเปลี่ยนมือได้จั่วได้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบว่าทำมันเป็น deck combo อ่ะคือ มันสู้พวก deck แบบว่าตีหนักๆไม่ได้แต่ว่าถ้าเราได้เปิด combo ก่อน ใช่เราเราจะเป็น deck ที่เก่งมากเพราะเราเป็น deck เปิด combo เนาะโอเคจบไปแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบาย
Around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.